โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง Messenger Bot นะครับ ก็เรามาทำเป็น Messenger Bot ตอบช่วยตอบในเพจแล้วกันนะครับอ่าก็ Facebook นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็แก้ไขนะครับ จนสามารถที่จะกลับมาถามตอบได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ กลับมาสร้างมันได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นด้วยการนะครับ create workflow ขึ้นมานะครับ โอเคครับ กด add first step ขึ้นมานะครับ trigger แรกเราต้องใช้ webhook เช่นเคยนะครับ on webhook call นะครับ ไปที่ setting นะครับ เลือกติ๊กที่ allow multiple H T T P request นะครับ แล้วกลับไปที่ parameter นะครับ แล้วก็ copy link copy link เราไว้แล้วกันนะครับ แล้วกลับไปที่นะครับ Facebook Develop Developer นะครับ แล้วก็เข้าไป Facebook Developer ได้เลยนะครับ ไปที่แอปของฉันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดสร้างแอปครับ ใส่ชื่อแอปเข้าไปครับ กดถัดไปครับ เลือกอื่นๆครับ กดถัดไปครับ เลือก Business ครับ กดถัดไปครับ แล้วก็กดสร้างแอปนะครับ ใส่รหัสครับ โอเคครับ เราก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้าแอปนะครับผลิตภัณฑ์ที่จะเพิ่มนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือนะครับ Messenger นะครับ กดตั้งค่าได้เลยครับอ่ะโอเคครับ ยู อาร์ แอล ที่เราจะเรียกกลับใช้ตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็โทเค็นใช้อะไรก็ได้นะครับนะครับ ทีนี้ครับกดทีหนึ่งนะครับอ่ะไปกด listen ก่อนแล้วกันครับ กลับไปกด listen นะครับ กลับไปที่แอปแล้วกดทีหนึ่งครับ ตุ้มนะครับ มันจะ error ก่อนนะครับอ่าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เราก็จะได้ข้อความข้อมูลพวกนี้มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ Facebook นะครับ มันจะให้เราอืมทำเกี่ยวกับพวกเขาเรียกอะไร เนี่ย มันต้องมาร้องขอมาส่งตอบกลับเป็นพวกนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วต้องตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ตามนี้แล้วกันครับ กลับไปที่ back to canvas นะครับ แล้วก็ช่องตรง get นะครับ กดบวกเพิ่มเติมนะครับ กดบวกเข้าไปนะครับ พิมพ์ response นะครับ Response to Webhook นะครับ คลิกเข้าไปครับ Response with นี่ครับ เลือกนะครับ เป็น text นะครับ Response body นะครับ เลื่อนลงไปนะครับ หาตัว Hub Challenge ตรงนี้นะครับ ดึงเข้ามาครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ add option ตรงนี้นะครับ กด add นะครับ แล้วก็กด response code นะครับ ให้มันได้ สองร้อย ตามที่มันขอมานะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือกด add option นะครับ เลือก response header นะครับ แล้วก็ add response header อีกทีหนึ่งนะครับ ตัว name นะครับ ให้พิมพ์ว่า content ขีด type นะครับ แล้วก็ value ให้พิมพ์ว่า test and pain นะครับ จากนั้นนะครับ กลับไปที่ตัว webhook แรกนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรง response นะครับ เลือก use a response to webhook node นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ back to canvas ครับ กด execute workflow ครับ จากนั้นครับกลับไปที่เว็บ Facebook Dev นะครับ กลับไปที่ Facebook Dev อีกทีหนึ่ง แล้วก็ลองตรวจสอบและยืนยันดูนะครับถ้าผ่านจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็จะติดไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราผ่านแล้วนะครับ ทีนี้เรามาตั้งค่ากันตรงหน้า Facebook Dev ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับตรงโทเค็นการเข้าถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะ Connect Page นะครับ กด Connect เข้าไป กดดำเนินการต่อนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ เลือกเพจครับ เพจของตัวเองนะครับ ผมจะเลือกธรรมะแล้วกันนะครับ เหมือนเดิม ผมสายธรรมะนะครับ กดดำเนิน กดดำเนินการต่อ <laughs> กดบันทึกนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปไล่ดูเรื่อยๆเลยก่อนนะครับ กด กดไปตั้งค่า webhook ก่อนนะครับ นี่กด กดตรงตั้งค่า webhook ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆหาคำว่า message นะครับ messenger นะครับ message นี่แหละ โอเค นี่ message นะครับ กด กดเปิดด้วยนะครับ ปึ๊บ นะครับ โอเค นะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มโปรแกรมสมาชิก คลิกดูสินะครับ แล้วก็เพิ่ม message เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ กด confirm นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ ถ้าเราไม่เปิดการใช้งานนะครับ มันจะใช้ยังไม่ได้นะครับ ไปที่การตั้งค่าแอปนะครับ แล้วก็ข้อมูลพื้นฐานครับ ไปหา Facebook Policy Link ครับ คลิกคลิกลิงก์ไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ Copy ด้านบนนะครับ Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ มาวางตรง ยู อาร์ แอล นโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ ตัวนี้เราจะไม่ได้ตั้งอะไรมากนะครับ ก็ กดเปิดใช้งานทีหนึ่งครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งทีครับ อ่าเป็นอันเสร็จนะครับ แอปเราเปิดใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ มีเมนู Messenger ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปอยู่ที่การตั้งค่า Messenger ไว้ก่อนนะครับ กลับไปที่ n8n นะครับ แล้วก็กด execute workflow ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเราต้องไปพิมพ์นะครับ พิมพ์เข้าไปหาเพจนะครับ เราเปิดรับค่าที่ n8n แล้วนะครับ Webhook Standby แล้วเราก็พิมพ์เข้าไป อ่ะโอเค นะครับ นะมันก็จะรับค่ามาเช่นเคยนะครับ แล้วก็ไปเช็คดูก่อนว่าข้อความเรามาไหมอ่ะมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับให้กดบวกตรงโพสต์นี้นะครับนี่ item นี้มาแล้วคือข้อความที่เราส่งมากดบวกนะครับ ใช้ edit field หน่อยละกันขี้เกียจหานะครับ e edit field ใส่ไปสัก สอง ตัวนะครับ add field นะครับ กด add field ไป สอง ตัวนะครับ ตัวแรกเราจะใช้ก็คือเป็น sender ไอ ดี แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวที่ สอง ก็จะเป็น message แล้วกันนะครับ โอเค ใช้อะไรอีกไหม ก็ไม่น่าจะได้ใช้อะไรนะครับ กด execute step ดูครับ ปุ๊บ เราก็จะได้ ค่านะครับที่เราต้องใช้ประจำอยู่ สอง ตัวนะครับ มาแล้วนะครับ ปักหมุดไว้ก็ได้ครับ pin ไว้นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ กดบวกนะครับ ปุ๊บนะครับ กด add node นะครับ เพิ่ม เอ ไอ agent มานะครับ คลิกที่ เอ ไอ เลือก เอ ไอ agent ครับ ตรงนะครับ source for prompt เลือก define below นะครับ ตรง prompt user message นะครับ ให้ดึง message ของเรามาใส่ ตรง option เลือก add option เลือก system message นะครับ chat model นะครับ ด้านล่างนะครับ กดบวกเข้าไปครับ พิมพ์ openai ครับ คลิก openai เข้าไปครับ เลือก account นะครับของ openai ของเรานะครับ แล้วก็เลือกโมเดลนะครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ใส่ memory ให้มันหน่อยแล้วกันครับ กดบวก memory ครับ กด simple memory ครับ ติ๊กตรง Session ไอ ดี นะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ เลือก Define below นะครับ Key เป็น Sender ไอ ดี นะครับ คลิกลากเข้ามาเลยนะครับ Contact เป็น ห้า โอเคครับ ก็นะได้มาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ก็คล้ายๆกันกับ ไลน์ นะครับ โอเค แล้วก็กดบวก add node เพิ่มเติมด้านหลังนะครับ แล้วก็ไปที่ Facebook Graph นะครับ Facebook Graph เอ พี ไอ ตรงนี้นะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปสร้าง credential ครับ กดลงมาทีนึงกด create new credential ครับ โอเคนะครับ ไปเอา text โอ้ยไปเอา access token มานะครับอ่าก็กลับไปที่ Facebook Dev เรานะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่เครื่องมือครับ เลือกที่ Graph เอ พี ไอ Explorer นะครับ โอเคนะครับ เลือกแอปหมา Meta ของเรานะครับ ของผมเป็น Message Bot ตัวนี้นะครับ อืม โอเค นะครับ ตอนนี้ก็ปกติมันก็จะให้เป็น Messaging เอ พี ไอ แล้วก็ Utility Messaging ผมอาจจะใส่พวก permission เพิ่มหน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อไปทำอย่างอื่น Page Show List นะครับ Metadata Engagement List Engagement นะครับ แล้วก็ Manage Post ผมจะใส่ไว้ แล้วก็ Business นะครับไล่ๆไปเลยนะครับเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าตรงไหมนะครับ จะมีอยู่ เจ็ด ตัวนะครับตอนนี้ พอได้แล้วนะครับ กด generate access token นะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ ก็เลือกเพจของเรานะครับ กดดำเนินการต่อครับ ตัวนี้ถ้าใครไม่มี Business เลือกตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีนะครับ ก็เลือก Business ของเราสักตัวก็ได้นะครับ กดดำเนินการต่อครับ แล้วก็กดบันทึกครับ เข้าใจแล้วครับ ทีนี้ครับทางด้านบนตรงนี้นะครับ ลบออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแค่มีคำเดียว ให้มีนะครับ ให้เหลือมีนะครับ กด slash ทีหนึ่งครับ เลือก Account ครับผม แล้วก็กดส่งครับ มันก็จะมีข้อมูลมาให้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง Access Token ตรงนี้นะครับ ก็เขาเรียกอะไร มันจะ มันจะใช้ได้แค่ สอง ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้มันจะใช้ได้แค่ สอง ชั่วโมง แนะนำให้ Copy ข้างในนะครับ Copy ข้างนอกบางทีผมเคยทำแล้วมันมี Error นิดๆหน่อยๆนะครับ Copy ข้างในชัวร์กว่านะครับ เสร็จแล้วครับ ก็ไปที่เครื่องมือนะครับ เป็นตัวแก้ไขจุดบกพร่องโทเค็นการเข้าถึงเพื่อที่จะทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะครับ วางลงไปครับ แล้วก็คลิกแก้ไขจุดบกพร่องครับ เลื่อนลงไปข้างล่างครับ กดขยายโทเค็นการเข้าถึงครับ เราก็จะมีโทเค็นที่มีอายุประมาณ สอง เดือนนะครับ หกสิบ วันนะครับ Copy ครับ ไปวางไว้ที่ Access Token ครับ กด Save ครับ อ่าเราก็ได้ตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Messenger Bot นะโอเค เซฟอีกทีแล้วกัน นะแล้วก็ปิดนะครับ ทีนี้มาดูการตั้งค่ากันครับตรง host ตรงนี้นะครับ ก็เป็น default นะครับ get เป็น post นะครับ กราฟิกใช้เวอร์ชันยี่สิบเอ็ด นะครับเพิ่งยี่สิบสอง นี่ผมไม่รอดนะครับ node ตรงนี้ก็ไปใช้เป็น ไอ ดี ไอ ดี page เราตรงนี้นะครับ ไอ ดี page ตรงนี้ ก๊อปมา ก๊อปมานะครับ ก๊อปเลข ไอ ดี page ตรงนี้มา เอ๊ะอย่าดื้อสิ เอ๊ะอย่าดื้อสิ จริงๆมันก็มีเยอะนะ ไม่งอก็ได้ตรงนั้นเออ ปั๊บลงไปนะครับ เป็น message นะครับ โอเค จากนั้นเลื่อนลงมาครับ คลิกที่ add option ครับ เลือก query parameter JSON นะครับ อ่า เราก็จะได้กล่อง JSON มาหนึ่งอันนะครับ อ๋อ ขออภัยนะครับ ยังไม่ได้ execute ตรง เดี๋ยวกลับ back ไป to canvas นะครับ อย่าลืม execute ที่ เอ ไอ agent มาด้วยนะครับ execute มานะครับ แล้วก็พินไว้หน่อยละกันครับ โอเค นะครับ อ่ะไม่งั้นข้อมูลตรงนี้จะไม่มานะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้ prompt ตรงนี้นะครับ ผมก็ prompt ไปหน่อย คุณคือผู้ช่วย ด้าน พระพุทธศาสนา โอเค ครับ เดี๋ยว unpin ดูกัน แล้วก็ execute ใหม่ก่อน มันจะตอบยังไง โอเคครับเป็นพระพุทธศาสนาแล้วนะครับ ทีนี้กลับไปที่ Facebook Graph นะครับ โอเค อันในกล่องในกล่องนี้นะครับ ก็วางนะครับ วางโค้ดที่ผมเตรียมไว้ให้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า จะให้ไปคิดจะให้ไปสร้าง prompt ถามมันก็คง บางคนไม่ได้เข้าใจเรื่อง coding อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง ฉะนั้นแล้วเอาสำเร็จรูปไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็ตั้งเหมือนกันทุกครั้งนะครับ กด expression นะครับ แล้วก็ขยายขึ้นมาครับ เอาวางโค้ดที่ผม ให้ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น sender ไอ ดี นะครับ จริงๆมันก็อยู่นี่ sender ไอ ดี ก็ เราอาจใครสีแดงนะครับ ลบตรงนี้นะครับ ให้เหลือแต่ double quote ข้างนอกนะครับ แล้วก็ดึง sender ไอ ดี ไปใส่นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ output ก็จะปกติจะมาตรงนี้นะครับ ดึงดึงตรง output ตรงนี้มานะครับ จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาหน่อยนะครับ สมมุตินะ สมมุติปุ๊บนะครับ สมมุติเราดึงตรงนี้มา ก็จะมีมาแค่นี้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นแล้วต้องอใส่เพิ่มไปหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ใส่ตรงนี้นะครับเข้าไป json dot stringify นะครับ วงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ จากนั้นครับ กดทดสอบ execute ดูว่ามันได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ไปดูที่ตัวนี้ล่ะนะครับอ่ะมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ unpin นะครับ unpin เรื่อยๆนะครับ unpin นะครับ ทีนี้กด execute ครับ ลองถามมันดูอีกรอบครับ ลองดูนะครับ มันจะตอบอะไรไหมนะครับ อ๋อกำลัง โอเค นี่ครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะ active นะครับ ก็นะครับ ไปที่ webhook นะครับ webhook ตัวนี้นะครับ เลือกเป็น production ยู อาร์ แอล นะครับ copy นะครับ หรือเหมือนเดิมครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือไปที่แอปของฉันนะครับ มาที่ Facebook Dev นะครับ มาที่แอปของฉัน แล้วก็เลือกแอปของเรานะครับ แล้วก็เลือก Messenger นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เลือกการตั้งค่า Messaging เอ่อ Messenger API ติด ติดของ ไลน์ Messaging API นะครับ จากนั้นกำหนดการตั้งค่า Webhook นะครับ กดลงมานะครับ จริงๆมันก็ต่างกันแค่นี้เนาะนะครับ จริงแค่ขีด test นี่นะครับ เอาง่ายๆเลย ลบขีด test นี่ออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวตรวจสอบยืนยันโทเค็นใหม่นะครับ J อ่า โอเคนะครับ มันเจอ error นะครับ ถ้าเรากดตรวจสอบยืนยันเลย ฉะนั้นแล้วนะครับ กลับไปที่ n eight n นะครับ แล้วก็กด Active ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดตรวจสอบและยืนยันนะครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ก็พิมพ์คุยกันไปได้เลยครับ สี่จุดหนึ่ง ชาร์จหนึ่งอ่าโอเคมาแล้วครับ อ่า ถ้าใครมีสินค้าและบริการก็ใส่ใน Tool นี้ได้นะครับใส่ใน Tool นะครับ เป็น Google Sheet เป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อย up step ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเอาพื้นฐานตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาขยับขยายเรื่องอการต่อนู่นนั่นนี่ให้มันละเอียดขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ